大家好，欢迎回到 A Chef's Food Tour。วันนี้ร้านอาหารที่เราจะมากินไม่ใช่แค่อาหารนะครับ แต่จะเป็น experience นะครับ หรือว่าจะเป็นประสบการณ์มีวัฒนธรรมของจีนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับหนึ่งในตัวแทนของร้านสู่ต้าเสียนะครับ คุณตีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ถ้าเรามากินอาหารที่ร้านสู่ต้าเสียทำไมเราต้องแต่งตัวอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ครับเราไม่ใช่แค่เป็นร้านอาหารนะครับแต่เราเป็น destination นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายนะครับนอกจากคุณจะได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วนะครับเรายังมี experience นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเป็นสถานที่ถ่ายรูปชมโชว์ต่างๆนะครับนอกจากแค่มาทานอาหารเนี่ยคุณจะได้อะไรที่มากกว่าแค่อาหารอร่อยแน่นอนครับผม
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเมนูของร้านสู่ต้าเสียนะครับ
ร้านสู่ต้าเสียนะครับมาจาก Szechuan นะครับจะเป็นหม่าล่าแท้ๆเลยนะครับแต่ว่าพอเราเอานำเข้ามาเมืองไทยแล้วครับบางอย่างนะครับเราก็ต้องปรับนิดนึงเนาะข้างหน้าเราจะมีเป็นน้ำซุปเล้งแซ่บจะเป็นสไตล์คนไทยเลยที่ชาวจีนเวลาเขามาเที่ยวเขาก็ชอบคนที่ไม่ทานเผ็ดเนาะเราก็จะมีเป็นตัวน้ำซุปคอลลาเจนส่องลงไปดูเนี่ยเราจะเห็นนะครับนี่มันจะเป็นคอลลาเจนจริงๆนะครับนี่
ครับ อ่าโอ้เป็นอย่างนี้เป็นก้อนใช่
ใช่เป็นยางตัว signature ของเรานะครับตัวนี้จะเป็นตัวต้มยำหม่าล่านะครับจะเป็นหม่าล่าจากจีนแล้วเรามาปรับสูตรนิดนึงให้เข้ากับปากคนไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า สำหรับผมนะครับคุณมะนาวนะเราเคยไปจีนด้วยกันนะไปกินร้านหม่าล่าที่จีนร้าน Szechuan แท้ๆเลยอันนั้นอ่ะสำหรับคนไทยนะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบ
มันมัน
มันมาก
ใช่ครับใช่อันนี้ปรับให้เข้าให้เข้ากับคนไทยมากยิ่งขึ้นครับผม ของทานเล่นของเรานะครับอันนี้จะเป็นตัวหมั่นโถทอดเนาะอันนี้จะเป็นตัว homemade นะครับเราทำเองจะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
อ่า ครับ ครับ
อันนี้เรากล้าพูดได้เลยว่าร้านเราอ่ะอร่อยที่สุดหลายคนอาจจะหาว่าผมโม้ใช่ไหม
อ่าอ่า
ให้เชฟชิม
ต้องต้องต้องชิมต้องชิมเพราะว่าผมก็ทำมันโถเก่งนะ
อ่าให้เชฟชิม
อ่า
นะ
ครับ
ต้องจิ้มอะไรคะกินได้เลย
นม นมข้น
อืมนุ่ม
อ๋อนี่นมข้น
ฟู
ครับ
ผ่านไหมคะเชฟ
อร่อยแต่มันโถที่สำคัญอ่ะไม่ใช่รสชาติเป็น texture
ใช่
ก็คือความฟูกับความเนียนของแป้งมันต้องถึงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทอดการทอดมันโถไม่ได้ใช้ไฟแรงมันต้องใช้ไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆทอดค่อยๆทอดมันโถนี่มันทอดมันไม่ได้อมน้ำมันมากนะอันนี้ก็คือยังขาวๆอยู่ไม่ไม่เห็นแบบน้ำมันเข้าเลย ใช่แล้วเรากินมันจะไม่ได้รู้สึก
ครับ
greasy มันไม่ได้รู้สึกแบบน้ำมันเยอะอ่ะ
ใช่
ใช่แต่ด้านนอกยังกรอบอยู่ครับ
รู้สึกเลี่ยน
อีกหนึ่งตัวที่เราภูมิใจเสนอนะครับตัวนี้จะเป็นตัวติ่มซำทอดนะครับนี่
อืม
หลายคนอาจจะเคยเห็นเนาะในในในซีรีส์ใช่ครับ
Culinary Class War ใช่ครับอันนี้ไส้เป็นอะไรครับ
จะเป็นกุ้งกับไชเท้าครับ
ซอสเป็น
เป็นซอสหม่าล่าใช่
หม่าล่าเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็คือการทำก็คือใช้แป้งปอเปี๊ยะเอามาซอยบางๆอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ค่อยห่อหรือว่าค่อยชุบกับไส้กุ้งแล้วก็เอามาทอดทอดฟูอย่างนี้ฝีมือจริงๆก็คือว่าใช้มืออ่ะมันไม่ได้ใช้เครื่องครับ
ครับกระลากหัว
อ่า handmade handmade craft craft ใช่ถูกต้องมา อืม เฮ้ยซอสอร่อย
อร่อยใช่ไหมโอ้หมาล่า
อร่อย แล้วก็ไส้กุ้งอ่ะมันจะเป็นไส้ที่นุ่มๆแต่เด้งๆนะแล้วมีมีความกรอบของอันนี้ด้วยรากบัวเนาะแป้งมันจะบางๆมันต่างกับแป้งโปเปี๊ยะที่เป็นแผ่นอ่ะแป้งโปเปี๊ยะที่เป็นแผ่นใช่ไหมมันกรอบแค่แบบครั้งเดียวไงอันนี้มันจะมีซอยอะไรๆมันฝอยๆอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่ความกรอบมันจะมีฟูๆเออ
ใช่ครับ
ฟูขึ้น
ตัวนี้จะเป็นตัวเนื้อไทยแองกัสไดเอทนะครับที่เราร่วมมือกับเชฟนะครับเชฟชื่อดังเลยตอนนี้ในในโซเชียล
อ่า
เสียงก็ดังค่ะ
เสียงก็ดังครับผมต้องส่งยาอมให้เขาตลอดนะครับ
เสียงดัง
<laughs> เชฟมาร์คครับผมตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเซตวัวจักรพรรดินะครับคือเราจะได้กินเกือบทุกส่วนหลักๆของวัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสันคอเสือร้องไห้เนื้อตะภาพแล้วก็เนื้อน่องแล้วก็ที่ขาดไม่ได้จะเป็นตัวมันวัวเชฟเคยกินมันวัวไหมครับ
อ่า ไม่ได้ไม่เคยกินอย่างนี้นะครับ
มันวัวนี่ไดเอทนะครับเชฟ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมลองให้เชฟลองชิม
จริงๆสงสัยมากว่า texture จะเป็นยังไง
ทั้งเซตนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ หนึ่งพันแปดสิบแปด บาท
ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดร้อย ด้วย
หนึ่งศูนย์แปดแปด
อันนี้ปริมาณเยอะนะกี่กี่กรัมนะทั้งหมดทั้งหมดห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าร้อยกรัมนะครับผมให้ลองชิมดูครับอ่าใส่กันชิม
ครับผม มันบัวอย่างนี้ต้องกินสุกระดับไหนครับ
จริงๆมีเดียมนิดนึงครับ
มีเดียม
ชิมดูครับอ่านี่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วมันบัวไม่ได้แค่เป็นมันที่แบบละลายในซุปแต่อันนี้มันจะมี marbling ก็คือมันจะมีคล้ายๆแบบเป็นกล้ามกล้ามเนื้ออันนี้ไม่ได้จิ้มนะกินเปล่าๆเลย อืมมี texture แบบเด้งๆหนึบๆจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันบัวไม่ได้ dry age รสชาติไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้ texture มันจะไม่ได้หนึบขนาดนี้การ dry age ก็จะทำให้ น้ำในส่วนบัวแบบค่อยๆแบบออกมามันไม่อยากเคี้ยวเยอะเพราะให้แบบอยู่ในแบบ
ครับ
แตะลิ้นใช่ไหมแล้วให้ค่อยๆละลายลงไปลงไป
อันนี้จะเป็นเนื้อส่วนสันคอนะครับตัวนี้นะครับเวลาลวกก็เชฟชอบกินประมาณไหนครับ
ครับ อ๋อ medium rare ครับเราไม่ไม่ไม่ได้กินสุกมากอ่าอันนี้ perfect ครับ
อ่าได้ครับ ประมาณอ่าครับผม
ครับผมครับ
ครับส่วนน้ำจิ้มผมอยากให้เชฟลองตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มจอมยุทธสูตรพิเศษนะครับจะมีที่ร้านเราเท่านั้นเดี๋ยวให้เชฟตัวจริงมา
ขอบคุณครับ อ่า
certify ดีกว่าว่าอร่อยไม่อร่อย
ได้ครับขอบคุณกระเทียม
ใช่
จะมีพริก
ครับ
หน้าขาว
งาขาวผักช
ครับ
ีต้นหอม
ครับ
แล้วอันนี้ base เป็นอะไร
base จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของร้านเราครับอันนี้เราพยายามปรับให้มันเข้ากับลิ้นคนไทยมากยิ่งขึ้นครับ
อันนี้มีกลิ่นชิโชด้วย
ใช่ครับ
มีแบบเปรี้ยวๆอืมมาจิ้มอันนี้อันนี้ก็
อ่า
dry age เหมือนกันนะสันคอ
ใช่ครับ
โอ้ อืมน้ำจิ้มก็คือ ชูรสชาติของเนื้อบัวมันไม่ได้เผ็ดไปถ้าน้ำจิ้มเผ็ดไปอ่ะมันรสชาติของ เนื้อบัวมันกลบลงไป
ครับ
แล้วยิ่งที่บัวนี้มาเอามา dry age เนื้อก็จะนุ่มแล้วรสชาติเข้มข้นอ่าอันนี้เป็นเนื้อไทยเนาะแต่รสชาติมันมัน
ใช่ครับไทย
มันดีเลยอ่ะมันรสชาติเท่ากับพวกแบบแองกัสออสเตรเลียอย่างนี้
ผมก็เลยอยากผลักดันเนาะ
ครับ
อยากให้ทุกคนให้คนไทยทุกคนได้ลองว่าเนื้อไทยที่เรานำมาเนี่ยจากคนไทยจริงๆอ่ะเป็นยังไงบ้างอยากให้คนไทยได้ลองของที่คุ้มค่าแล้วก็รสชาติดีสู้ของนอกได้ก็เลยนำเนื้อมาอีกหนึ่งส่วนครับเชฟตัวนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบติดมันเนื้อท้องเสือร้องไห้อ่าดีไปไหม
ครับ ครับ ท้อง ครับ อ่า ครับผมได้ครับ
อ่าครับผม
ได้เลยครับ
บอกเลยว่ามันเข้ากับตัวหม่าล่ามากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเนื้อมันหอมไปกับหม่าล่าเลยชอบอ่ะ ชอบมากๆอันเนี้ย
ครับผม
น้ำซุปหม่าล่าที่นี่นะคะ บอกเลยว่าทานง่ายมากๆ เพราะว่าตอนที่ทานเข้าไปมันได้ความรู้สึกหอมของสมุนไพรแล้วประกอบกับพอจิ้มกับเนื้อมันยิ่งส่งเสริมเพราะมันเป็นตัวน้ำมันไงส่งเสริมตัวเนื้อให้ดีมากยิ่งขึ้นโหชอบค่ะ
ครับผม
ก็อยู่เป็น รีวิวได้
นอกจากหม่าล่านะครับเรายังมีตัว
ครับ
live steam ซีฟู้ดนะครับ
อ่า
นี่จะเป็นอย่างนี้เลยเชฟ
ว้าว
อ๋ออันนี้ก็คือไลฟ์หมดเลยนะ
ใช่จะมีเป็นปูไข่ปูเนื้อนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวกุ้งนะครับกุ้งกล้ามกรามนะครับ
ครับ แต่อันนี้ไม่ได้ลวกอันนี้ก็คือ steam อันนี้ก็คือจะเข้าไปนึ่ง
ไม่ได้ลวก steam นะครับ ใช่ครับจะจริงๆถ้ามากันหลายคนเนาะเปิด
อ่า
ค่ะ
สองโต๊ะโต๊ะหนึ่งนึ่งโต๊ะหนึ่ง hot pot ก็ได้แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็ทางเรามีบริการนึ่งให้ข้างหลังแล้วออกมาเลยนะครับให้เชฟดูเลยเพราะ
อ่านึ่ง ครับ ครับครับ อ่า
ให้ดูก่อน
ว่า
ว่าสดแค่ไหน
ใช่ครับยิ่งกว่าสดคือเป็นๆเราเลี้ยงในร้านเลย
ครับ
สดกว่านี้ก็ไปในทะเลแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับผม
เซตนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ
หนึ่งโลครึ่งของซีฟู้ดนะ
ครับปูไข่อ่าเวลาทานนะครับมันจะมีตัวข้าวต้มคอลลาเจนให้ด้วยตอนจบนะครับสำหรับคนที่สั่งตัวนี้
เออมีปูไข่ด้วยปูม้า อ๋อที่มาจากน้ำน้ำที่นึ่งซีซีฟู้ดอ่า
ก็คือ ใช่ น้ำซีฟู้ด ใช่ครับผมเดี๋ยวก็ให้น้องเขาไปนึ่งให้
นอกจากส่วนเนื้อเผื่อคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับที่ร้านมีส่วนอื่นไหมครับ
มีหมูเป็นคุโรบุตะหมูอาบริโก้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวเครื่องในที่เราแนะนำเลยนะครับจะเป็นตัวไส้เป็ดกับตัวตับหมูตาเตา
อ่า ตับหมูเฮ้ยตับหมูทำทำอย่างนี้
ใช่ใช่ครับก็คือตัวตับหมูเนี่ยกิมมิกมันจะมีเวลาคนมาเนี่ยเขาจะใส่เข้าไปเอาตะเกียบสอดเข้าไปในนี้เนาะ
ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่สอดเข้าไปในนั้นใช่ครับ
อ่าแล้วก็
เราก็ดึงออกมาใช
เนื้อออกมา อันนี้ก็จะเป็นมันแฟลกเขาเรียกว่าอะไรธงธงชาติใช่ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว
่ ใช่ ใช่ครับครับผม <laughs> อ่าเชฟก็เลือกได้เลย
อ่าโอเคแล้วก็ลวก อ่าถ้าเป็นตับหมูนะครับเราแค่โพสแป๊บเดียวอย่างนี้จิ้มจิ้มพอแล้วเอออย่างนี้
แล้วแต่คน
แล้วน้ำจิ้มอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบไหนครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มสไตล์ร้านเราเลยครับน้ำจิ้มแห้งเลยใช่ครับ
เป็นเกลือจิ้มใช่น้ำพริก
ถั่วกับ
แล้วก็ถั่ว อืม
อุ้ยเป็นยังไงอะ
อร่อยอืม
ดีเลยใช่ไหม
อันนี้นะครับ มัน แต่มันจะ นุ่มฉ่ำๆใช่ไหมแล้วถั่วก็จะให้ความกรอบแล้วเผ็ดอ่ะมันไม่ได้เผ็ดเกินไปนะ
อร่อย
อร่อย
ครับถ้าใครมาครั้งแรกไม่เป็นนะครับคนต่างประเทศมาฝรั่งมาทำไม่ได้ไม่รู้รู้ไม่รู้รู้ยังไง ถามได้หมด
ลองลองลองดูถ้างั้นอ่า
อ่ะ อ่ะเอาไส้เป็ด
ไส้เป็ดไส้ไส้เป็ดมันต้องมันต้องลวกยังไงครับ
ยังไง
ใช้เวลาลวกในน้ำเดือด สิบถึงสิบห้าวินาทีนะคะ
ครับ
สิบถึงสิบห้าวินาทีอ๋อจริงๆอันนี้จะเป็นความพิเศษของแบบร้านหม่าล่าที่จีนนะไม่ใช่แค่คุณภาพอาหารแต่ก็จะเป็น
ครับ
service พนักงานเขารู้ทุกอย่าง
ซึ่งตัว training อะครับร้านเราส่งพนักงานทั้งหมดไป training headquarter เลยนะครับ
ครับ
ครับผมตัว
headquarter อยู่
ที่มาที่มาเลยครับตัวนี้ของ
อ๋อที่มาเล
Southeast Asia ครับเพื่อเราจะรักษาความเป็นทั้งหมดของตัวสู่ต้าเสีย
ครับ อ่า
มาที่นี่ให้ได้มากที่สุด
จิ้มอันนี้
ใช่
อืม กรอบกรอบ แบบไม่สุกเกินไปถ้าลวกนานมันจะ เหนียวแต่จะไม่กรอบนะอ่าแต่อันนี้ก็คือกรอบแต่ยังหนึบอยู่ อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านเรานะครับตัวนี้จะเป็นกุ้งที่ทางทีมงานเราเนี่ยคือปั่นเองเลยเป็น homemade นะครับฝั่งสีแดงอาจจะเป็นผสมหม่าล่าแล้วก็ฝั่งตัวสีขาวจะตัวไม่ผสมหม่าล่าครับผม
อ่า
เหมือนกันถ้ามาแล้วกินไม่ถูกลวกไม่ถูก
พี่สาวผมคนเดิมคนดีคนเดิมจัดการให้ได้
อ่าก็คือต้องปั้นเป็นเป็นรูป่เป็นลูก
ใช
ถ้าไม่ปั้นกลมๆได้ไหมคะ
ชิ้นก่อน
ได้ปั้นเป็นรูปหัวใจสำหรับคนรู้ใจก็ได้ครับพี่
เอ้ย
นี่วาเลนไทน์นี้
ลวกในน้ำเดือด สามถึงห้า นาทีนะคะ
สามถึงห้านาทีใช่ไหมครับครับผมที่เขาจะอธิบายก่อนเขาลวกอ่ะแสดงว่าเขารู้มัน training ที่นี่มันแม่นทุกอย่างมันมีขั้นตอนให้เขาไม่ใช่แบบลงไปมั่วอย่างงี้บางทีเราไม่ชอบกินหม่าล่าเพราะอะไรรู้ไหมเราไปกินกับเพื่อนที่ไม่มีความรู้อ่ะแล้วเขาชอบทิ้งทุกอย่างเข้าไปอ่ะ จริงมี
นะครับ
มีเพื่อนอย่างงี้มันกินหมูกระทะเขาชอบแบบเอาทุกอย่างลงน้ำก่อนลงน้ำที่ไม่เดือดด้วย
ใช่ครับ
เราเกลียดมากเลยก็คือแบบน้ำไม่เดือดยังไงก็ overcook
ครับ
ใช่แล้ว
แปลว่าร้านเนี้ยจริงๆเหมาะสำหรับลูกค้าทุกคนเลยที่ไม่ได้ไม่จำเป็น
ใช่
ไม่เป็นเชฟก็กินได้
จะต้องมีแฟนเชฟก็ได้เออเพราะว่าที่เนี่ยพนักงานทุกคนโดน
ครับ
train มาอย่างดี
จริงๆนั่งเฉยๆก็ได้ครับสำหรับคนมาที่ร้านนี้คือพี่คนเนี้ยมาถึงถามหาพี่คนนี้ จัดการได้หมดครับผมนั่งเฉยๆแทบจะป้อนเข้าปากได้เลยครับ
<laughs>
จริงลูกชิ้นผมว่าลูกชิ้นได้พอดีเลยครับเชฟ
อ่า
มา
อ่า
ลอยขึ้นมาแล้ว
แล้ว
นี่ครับ
อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมคะอ้าว
สุกแล้วครับมานี่ครับผม
ว้าวเด้ง
ทานเชฟ
ขอบคุณ
มากเลย
นะครับทานมัน
ครับโอเคลูกชิ้นกุ้งนะครับ
โอ้
ครับ
<laughs> จริงๆส่วนตัวชอบกินลูกชิ้นกุ้งมากกุ้งมาก อืม อร่อย
วันนี้อยู่อร่อยเยอะนะ
นี่วิธีการทำอ่ะของอันนี้ลูกชิ้นกุ้งอ่ะลูกชิ้นกุ้งสไตล์มาล่ามันต้องเอาไข่ขาวกับกุ้งอ่ะมาปั่นปั่นให้แบบฟูๆก็คือไข่ขาวมันจะมีโปรตีนก็ตีเข้าไปแล้วก็อากาศเข้าด้วยใช่ไหมมันจะทำให้ลูกชิ้นกุ้งอ่ะมันเด้งก็คือเรากินอย่างเบาๆอยู่อร่อยเราชอบอย่างนี้มาก
ร้านเราก็จะมีเครื่องในนะครับตัวนี้จะเป็นตัวผ้าคีริ้วตัวเครื่องในผมลองจุ่มในน้ำซุปหม่าล่าให้นะครับอันนี้ประมาณสามสิบวิครับ
ครับ ครับ
ไม่ยังไงว่าสิ
กรอบ
อร่อยไหมคะ
มีเสียงไหม
กรุบๆเลย
อร่อยอืมชอบมาก ผ้าคีริ้วที่นี่นะครับมันจะเสิร์ฟแบบเป็นเป็นอย่างนี้ที่เป็นแบบสีน้ำตาลใช่ไหมอันนี้ก็จะมีรสชาติของแบบเนื้อวัวนะครับอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบสีขาวใช่ไหมจริงๆยังเป็นผ้าคีริ้วเหมือนเหมือนกันแหละอันนี้มันจะมีรสชาติที่แบบเข้มข้นมากกว่าเออสำหรับสำหรับผมนะชอบแบบชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้คือตัวหลอดลมหมูนะครับสับใช่สำหรับคนที่ชอบทานเครื่องในนะครับก็ลวกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
เราล่มหมู รสชาติ texture ก็จะกรอบๆเหมือนกันนี่ใช่ครับ
มันจะกรุบๆใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะที่กินอ่ะไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยลองอันนี้เลย
ที่ลอง
อืม
อืม อืม
อืม
อืม มันกรอบมาก ใครมาต้องสั่งบอกเลยสุดยอด
ครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ค่ะกรุบเคี้ยวเพลิน
อืม ใช่ไม่คาว
แล้วก็ ใช่ไม่คาวเลยค่ะไม่คาวเลย
ครับ คือสำหรับหลายคนเนาะมาทานร้านหม่าล่าแล้วทานเครื่องในเขาบอกว่าเครื่องในจะคาวบ้างล่ะเขาไม่กล้ากิน
อืม เออ ครับ
แต่ผมบอกได้เลยว่ามาที่เนี่ยทั้งหมดอ่ะเราผ่านกรรมวิธีเนาะการมงการหมักทำให้คนที่มาทานเครื่องในที่เนี่ยทานง่ายนะครับเราจะไม่มีกลิ่นคาว
อืม
texture จะได้ทั้งหมดนะครับผม
อืมจริง โอเคซีฟู้ดมาแล้วครับ
เราก็ไปตีมาให้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปูไข่นะครับจะเป็นกุ้งก้ามกรามแล้วก็จะเป็นปูเนื้อนะครับ
ครับ ครับ ครับปกตินะถ้าไปกับมะนาวนะผมไม่ชอบสั่งซีฟู้ดนะเพราะว่า ถ้าสั่งซีฟู้ดอะสุดท้ายเราไม่ได้กิน
เพราะอะไร
เพราะว่าแกะให้เมียอย่างเดียวแกะเสร็จแล้วใช่ไหมแกะตัวหนึ่งให้อ่ะวางอยู่บนจานจานแบ่งนะไม่ใช่จานเขานะเขาก็หยิบกินหยิบกินหยิบกินมันเร็วไงแกะมันใช้เวลาไง
ครับ ครับ ใช่เข้าใจเชฟ
สุดท้ายเราตัวเองไม่ได้กิน
แต่ที่นี่ครับเชฟน้องๆพนักงานทุกคนมีบริการแกะให้ทั้งหมดครับ
เอาเหรอ
เชฟนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่น TikTok ได้เลยเมื่อกี้เราค้างเอาไว้เรื่องข้าวต้มเนาะเป็นข้าวต้มคอลลาเจนเดี๋ยวผมให้น้องเขาเอามาลองให้
อืม อันนี้แบบตื่นเต้นมากที่จะชิมข้าวต้มเพราะว่าปกติถ้าเราทำข้าวต้มนะ
ค่ะ
สำหรับเชฟวิธีการที่เพิ่มรสชาติเข้าไปข้าวต้มอ่ะน้ำข้าวต้มก็คือใช้สต๊อกของเปลือกกุ้งเปลือกปูมันจะเพิ่มความหวาน
อ่า
กับความเค็มพวกรสชาติอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ไม่ได้มาจากพวกเกลืออย่างงี้มันจะมาจากความเค็มธรรมชาติของมันอันนี้ตอนนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมตอนสุกอ่ะโอ้น้ำแบบลายออกมาแล้วก็เข้าน้ำข้าวต้มอ่ะอันนี้อร่อยแน่นอน
พี่มาก่อน นี่ครับเชฟนี่จะเป็นตัวข้าวต้มครับผมเดี๋ยวนี่ถ้วยแรกก่อน
ขอบคุณครับ โอ้ข้าวต้ม ดูอยู่เอาเอาไว้ก่อน
อืมหอมดีอ่ะ
เอาไว้ก่อน
หอมชัดเจน
ครับอยากให้เชฟลองชิม ครับ
โอ้อันนี้มีผู้สาจีนด้วยนะนี่เขามีผู้สาจีนเขามีพวกเครื่องอื่นๆนะครับ
หอมมาก
ลองดู อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากแบบ เป็นรสชาติที่แบบ มันมีคอลลาเจนที่เป็นซุปหมูใช่ไหมแล้วเพิ่มกับน้ำซีฟู้ดด้วยทำให้รสชาติแบบมี briny มีแบบความเค็มมีความ fresh ของทะเลแล้วก็จะมีแบบความ body จากหมู
ดี
อร่อย
อร่อยมาก
นี่อันนี้ก็คือปูไข่นะครับจริงๆสำหรับเรานะเราชอบเอาปูไข่มากินกับข้าวต้มใช่นี่ใส่ลงไปเลยเอาอร่อย นี่
ว้าว
ทีนี้ จะมีมันๆกับข้าวต้มอ่ะ อืม
เป็นไงเชฟ
สุดยอด
มันแบบ มันมันเค็มๆอร่อย
ทีมงานน้ำตาไหลแล้ว
นี่ดูสีของข้าวต้มมันแบบเริ่มมีแบบ เหลืองเหลืองโอ้
โอ้ ทีน้ำตาไหลแล้ว
แต่สำหรับเราอ่ะอยากใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ใช่คนไทยเนาะแต่คนไทยขาดไม่ได้
เออ
แซ่บเวอร์
เดี๋ยวเราต้องชิม อันนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ดกับปูเป็นไงฮะ
ดี ดีมากบอกเลยว่าถึงจะเป็นร้านหม่าล่านะคะแต่ถ้าพูดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าคนไทยต้องชอบเพราะนี่คือรสชาติคนไทยแท้ๆเลยค่ะแซ่บเวอร์ อืมเด็ดเด็ดจริง มะนาวถึงมากเลยอ่ะ
ครับเราใช้มะนาวแท้ครับ
มะนาวถึงมะนาวแท้ด้วย
เออ
ใช่มะนาวถึงมะนาว
ใช่ครับ
นี่มะนาวแท้
แท้ มะนาวแท้
นี่มะนาวแท้
ครับส่วนนี้จะเป็นตัวปูม้านะครับปูเนื้อ
อ่า อ่าปูม้าที่แกะแล้ว
ใช่
อ่ะ
เราจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวนะครับปุ๊บ
ได้
ร้องไห้แล้ว
อืม
ไอ้กินร้องไห้แล้ว ยูกินไอกินผลไม้มาก
เผ็ด
มา
เผ็ดแต่อร่อย เนื้อปูแบบหวานมากนะสดมากเพราะว่ามันมันปกติถ้าเราอย่างนี้เราดูดออกมาใช่ไหมมันจะหลุดเป็นก้อนอย่างนี้มันสดมากดีเลย
หวานเด้ง
ครับ
อืม
อร่อย
นี่ครับกุ้งไหนใช้เชฟหยิบได้เลย
ครับ ปกติถ้าเป็นกุ้งเป็นๆนะครับมันจะแกะง่ายมากอ่าเราดูอย่างนี้นะเราแค่ทำอย่างนี้นะปุ๊บ ดูดแล้ว ใช่ ดูออกออกมาแล้ว ง่ายดีอันนี้จะจิ้มกับซีฟู้ดแดงนะครับ
สู้สู้เขา สู้เขา
อืม
อร่อย
อันนี้เหมาะกับเรา
หวานหวานหน่อย
อันนี้อันนี้เหมาะกับเรามากกว่าตัวแดงอ่ะ
อืม เหมาะ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่มันเหมาะกว่ามันจะมีความหวานมันจะมีกลิ่นแบบมันกระเทียมดองนิดๆอันนี้ก็คือแบบ
แซ่บ
เผ็ดแซ่บแล้วก็
ใช่รสชาติไทยแท้
รสชาติเผ็ดอืม
เหมาะสำหรับสาวแซ่บแบบเรา
ขอบคุณครับ วันนี้ที่เรากินนะครับราคาของเซตซีฟู้ดราคา สามพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่เป็นเซตเนื้อจะเป็นเนื้อไทย dry age หนึ่งพันแปดสิบแปด นะครับโอ้คุณภาพอาหารนะวันนี้ที่เราได้ใช่ไหมแบบดีมากก็คือแบบ
ใช่ครับ
อาหารทะเลเป็น
คือผมพยายามจะทำให้มันคุ้มค่าเนาะ
ๆครับ
กับคนไทยอย่างเช่นตัวเนื้อไทยก็อยากจะผลักดันด้วยให้เนื้อไทยไปสู่ระดับโลกเพราะร้านเราคนต่างชาติมาทานเยอะเนาะก็อยากให้คนต่างชาติได้ลองว่าของไทยก็มีดี
ครับ ครับ ดีเลยดีเลยจริงๆต้องต้องต้องแบบผมก็เห็นด้วยที่ต้องเราต้องสนับสนุนแบบโลความ
ใช่ครับ ต้องพุชเนาะ ใช่
local
ใช่ครับ
ให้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 เป็นแบบตัวแทนของของเกษตรกรหรือว่าของสินค้าของคนเมืองไทยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีแบบงานหรือว่างานเลี้ยงหรือว่าจะฉลองวันเกิด
ใช่ ใช่เลยครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
มาเป็นครอบครัวใหญ่ๆกลุ่มใหญ่อย่างนี้
ครับ ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าจะเป็นลูกค้ากลุ่มนั้นเลยก็คืองานเลี้ยงบริษัทนะ
ครับ
ค่ะ
ครับฉลองวันเกิดยิ่งฉลองวันเกิดเนี่ยเรามีทั้งเครื่องดื่มพิเศษมีคอมมีเค้กให้มีทุกอย่างให้นะครับฟรีแล้วก็มีห้อง วี ไอ พี ให้ใช้เลยยิ่งคาราโอเกะนี่ขาดไม่ได้เนาะมากับเพื่อนมาปาร์ตี้มีเครื่องเสียงอย่างดีครับผมถ้า
ว้าว
แล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
ส่วนใหญ่มันชอบร้องคาราโอเกะหลังจากที่
ครับ
หลังเที่ยงคืน
ครับโอ้โห
ก็คือไปต่อ
สาขานี้นะเชฟใครหิวหลังเที่ยงคืนนะปิดตีสาม
ค่ะ
ครับ
ว้าว
ไม่พอหลังสี่ทุ่มลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
โอ
โอ้โห
้
ก็สำหรับ costume แล้วเชฟเห็นเชฟแต่งตัวผมก็แบบมีความสุข่นะครับนอกจากกินข้าวก็ทำคอนเทนต์ได้นะครับทุกอย่างฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อา ครับ ครับ
prop
โอ้
costume มุมถ่ายรูปยิ่งพนักงานที่นี่ทุกคนถือไฟได้นะครับทั้งลวกอาหารความรู้ความรู้เรื่องอาหารความรู้เรื่องการถ่ายภาพ
ครับ
ก็ train มาเหมือนกันครับผม
สุดท้ายแล้วประสบการณ์วันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่เราใช้เราใส่ชุดจีนนะครับแล้วก็แบบมันแบบกลับไปที่รูทของเราอะรากของเราที่เป็นคนจีนนะครับ <laughs> มากินหม่าล่าอร่อยๆนะครับอาหารดีมากเลยคุณคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยบริการดีมากครับแล้ววันนี้นะครับเราต้องขอบคุณคุณตีกับ shu daxia ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่เชฟให้ความไว้วางใจนะครับที่มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่กับการทาน hotpot ที่ร้านสู่ต้าเสียครับผม
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับเชฟ
ครับผมขอบคุณครับอย่าลืมนะครับ A Chef's Food Tour ไม่ได้แค่พาไปกินอาหารอร่อยๆนะครับแต่จะพาไปเข้าใจวัฒนธรรมกับ story ของคนในเมืองไทยมากขึ้นนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์และ subscribe และเจอกันคราวหน้าใน Chef's Food Tour นะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ร้านเรามีสองสาขานะครับอยู่ที่
ฮะ
เอ็ม บี เค ชั้นหกนะครับ
อ่าที่เราอยู่ตอนนี้
ใช่ก็ใหญ่โตแล้วก็สาขาแรกของเราเนาะที่เปิดไปเมื่อสองปีที่แล้วเป็นสาขา
เออ
ซี ดี ซี
ครับ
อยู่ด้านหลังของ ซี ดี ซี นะครับสาขานั้นจะปิดตีหนึ่งนะครับ
ครับ ที่แบบบ้านใหญ่ๆเนาะ
ใช่ใช่อาเชฟเคยไปแล้วใช่ไหม
ครับ ครับเคยไปแล้วครับ
ครับผม